สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราจะเอาโพธิ์ 7สีมาให้ดูนะคะ โพธิ์ 7สีนี่ก็จะมี เป็นใบเขาก็จะสวยนะคะ เพราะใบหนึ่งก็จะมีหลายสีเลย บางใบนี่ก็จะมีแบบ เป็นรูปหัวใจแล้วก็มีทั้งสีเขียวเข้มเขียวอ่อนหรือว่า สีชมพูนะคะ แล้วก็ใบออกมา ใหม่ๆนี่ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็ มีแต้มด้วย นี่นะคะ ตอนออกมา เล็กๆ ใบเล็กๆเขาจะมีสีขาวสีชมพูสวยงามมากค่ะ นี่ เขาบอกว่าถ้ายิ่งได้ครบ7สีเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะ มี เงินมีทองเข้ามาในบ้านจะทำให้กิจการที่เราทำอยู่เนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ครบ7สีนะคะ ให้เพื่อนๆลองนับดูว่ามีกี่สีแล้ว อันนี้สี ก็1นะคะ 2 3 4 5 6 ได้แค่ 6นะคะ เหลืออีกสีเดียวก็จะครบ7สีนะคะ แต่วันนี้เราจะมาให้ดูการ เพราะว่ากิ่งเขาเนี่ยยืดยาวมากแล้วนะคะ ก็จะมาทำการตัดแล้วก็ปักชำเลยนะคะ ก็ไม่ยากเหมือนกับกิ่ง อื่นๆนะคะ เนี่ยทำง่ายๆก็คือจะมีเราก็จะเตรียมดินที่สำหรับปักลงไป วันนี้เราจะปักสามกระถางเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดเลย อันเนี้ยมันยืดยาวแล้วนะคะ กิ่งเนี้ยเราก็จะตัด ออก เราก็จะใช้มีดที่คมที่สุดก็คือเป็นคัตเตอร์ที่เราเคยใช้นะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกมาเองนะคะ ตัดตรงที่มันจะแตกรากได้ก็คือตรง ต่ำฝาข้อนะคะ เดี๋ยวการตัดเราก็จะให้เฉียงหน่อยนึง นี่ ก็จะได้มาแบบนี้เลยนะคะ แล้วไม่ใช่ว่าเราเอาอย่างนี้ไปปักเลยนะคะ เราก็จะมาตัด ทีนึงให้ได้2กิ่งนะคะ นี่ เราก็จะได้2กิ่งเนี้ยไปปัก เด็ดใบออกก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันเสียน้ำเลี้ยงไป ขึ้นง่ายค่ะ แล้วพอได้ปุ๊บเราก็ถ้ามีน้ำยาเร่งรากเราก็แช่น้ำยาเร่งรากไปด้วย แต่ถ้าไม่มีเราก็ปักได้เลย ดินก็เป็นดินปลูกต้นไม้ธรรมดาเลยค่ะ เนี่ยปักแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กด กด กดให้แน่นเลย เพื่อกันเขาขยับเขยื้อน กดให้แน่นเลยค่ะ ค่ะ ส่วนอีกกิ่งหนึ่ง ก็ตัดได้เลย เราก็จะลิเอาใบออก กิ่งหนึ่งยาวๆนี่เราก็จะตัดออกเหลือประมาณแค่นี้นะคะ ใบที่มันใหญ่ๆเนี่ยเราตัดออกเลยเพื่อมันจะได้ไม่ต้องเสียน้ำเลี้ยง แล้วก็กดให้แน่น เหมือนกันเลยค่ะทำเหมือนกระถางแรกนี่เลยค่ะ แล้ว เราก็จะไปใส่เนี่ยได้สองกระถางนี้จะได้4กิ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ถุงอบไว้ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูที่เราทำไว้นะคะ ที่ตัดไปแล้ว นี่ค่ะอันที่เราทำไว้แล้ว ก็จะให้ดูอันเนี้ยชำไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ นี่ ก็คือจะใส่ ในถุงอบไว้ก็ขึ้นแล้วนะคะใบนี้แตกแล้วเนี่ยแตกใบใหม่แล้วตอนที่เราเอามาทำไว้เนี่ยใบนี้เราลิออกหมดเลยแต่อันนี้ขึ้นแล้วนะคะเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะเพราะว่ามันง่ายมากเลยสำหรับ ปักชำกิ่งโพ7สีนะคะตอนนี้ได้6สีแล้วเดี๋ยวก็ได้เป็นสีที่7แล้ว นี่ค่ะง่ายมากเลยค่ะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวจะเอาคลิปต่อๆมาให้ชมกันอีกค่ะ